มามาหนักเลยพี่น้องเอ้ยฝนบาดนี่ ช่วงค่ำเองมาหนักช่วงเช้าๆเพิ่นอันอยู่ต้องเบิดมือเบิดเว้นครับพี่น้อง พ่อตกแรงมาปอดโตทางมาทางมาพุ่นนะ อ๋อโตพี่น้องเอ้ยมืดฟ้ามัวดินมาแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาอย่างคักเลยบาดนี้พวกนี้น้ำท่วมน้ำขังเบิดละพี่น้อง พุ่นนะเทิงลมเทิงฝน อ๋อโตพี่น้องเอ้ย บ่ย่างดอกเข้าบาดนี้ ช่วงอ่าเที่ยงเที่ยงครับพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นก็ยังไง เริ่มเอ็นเอ็นครับพี่น้องผมบาดนี้ตกมาช่วงแรงลมแห้งๆบ่เหลือหรอกพี่น้องไอ้เขาก็ได้ ตรงนี้น้ำท่วมน้ำขังบ่ได้ในสวน อ๋อ หลังจากที่เพิ่นอั้นมาตั้งแต่เช้าครับพี่น้องพอค่ำมา ตรงนี้ มืดมัวมาเบิดพี่น้องเอ้ย ตกยางแห้งเลย ตรงนี้เทิงลมเทิงฝนครับพี่น้อง ดูนะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องพี่ที่ละ เป็นจังไดบ้านพี่บ้านน้องตกบ่เนาะบ้านพ่อฝนตกยางแห้งเลยพี่น้องมื้อนี้ ช่วงค่ำ คืนนี้คาดว่าสิเบิดคืนนะครับพี่น้องพวกนี้น้ำล้นโอ่ง ท่วมเบิดแล้วในสวนก็ได้ คือสิว่าย่างดอกข้างล่าง มื้อเช้าได้พาพี่น้องไปเบิ่ง น้ำในสวนก็ยังบ่ทันเต็มปานใดครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังฝนตกสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกครั้งหนึงสิเป็นจังได ตอนนี้ไปว่าท่านไหนครับพี่น้องที่ล่ะอ๋อโธ่ มืดมัวมาเบิดพี่น้องเอ้ย ท่วมขังไปเบิดล่ะ เนี่ย นี่ เลาะข้างบ้านครับพี่น้องท่วมเบิดเลย แปลงผักที่เป็นไดเขาไปเบิ่งบ่ได้ครับพี่น้องผมฝนตก คุณน่ะเทิงลม ลมก็มาฝนก็มีบาดนี้ป๊อดตัวเขาบ่ย่างหรอกพี่น้องเอ้ยลมเบิดละบาดนี้ คือสินอนท่ารถเกี่ยวล่ะพี่น้องเอ้ยที่แรกว่าเขาบ่ล่มบ่ล่ม บาดคือสิบ่เหลือดอก ออกไปเบิ่งช่วงกลางเว้นพี่น้องยังบ่ทันล่มอยู่กำลังเอ็นเอ็นบาดนี้ มื้ออื่นคือสิยัง <laughs> มื้ออื่นคือสินอน กองออกยอกนะครับพี่น้องพูดน่ะมาอีกแล้วป๊อดโธ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ยอมหยุดเลย นะตกมาเป็นยังไงล่ะ ธรรมชาติของเพิ่นเนาะครับพี่น้อง มาดีมาดีเอาตอนละ ฟ้าฝนก็ได้ เดี๋ยวฝนหยุดสิลงไปเบิ่งข้างล่างครับพี่น้องจะเป็นได น้ำล้นหลายวะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างล่างบัดนี้ อ่าฝนหยุดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ไปไปเบิ่งข้างล่างกันว่าเป็นจังได น้ำเพิ่มขึ้นหลายปานใดครับพี่น้องไปไปเบิ่งของที่ สวนข้างล่างกันบัดนี้อ๋อตัวคือสิท่วมเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยตกแห้งอย่างคักเลย ก่อนจะไปข้างล่างมาเบิ่งแปลงผักจักหน่อยครับพี่น้องเป็นจังได โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ บ่ย่างดอกผักข่อยป๊าดโธ่พี่น้อง ตายแล้วสิได้กินบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ป๊าดโธ่ เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องบาดนี้ โอ้ยมาคักมาแน่แท้ เบิ่งติล่ะแปลงผักข่อยผักชีข่อยสิย่างบ่ล่ะบาดนี้ เอาฝุ่นเอาอิหยังมาใส่พี่น้องเอ้ยฝนตกมาท่วมแบบนี้เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ ไปไปเบิ่งข้างล่างจักหน่อยครับพี่น้อง ตกคักตกอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยตกแห้งคักอีหลีร้อยเมื่อกี้ไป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 เบิ่งข้างล่าง เป็นจังไดแหน่ โอ้ย มาก็มาคักมาแน่พี่น้องโอ้ยแต่เบิ่งแหน่ทั้งผุนเพิ่นปล่อยน้ำลงมา ป๊าดโธ่ เบิ่งแหน่พี่น้องป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ยบาดนี้ เบิ่งแหน่ ป๊าดโธ่ พุ่นน่ะ เต็มเออเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ท่วมเบิดเลยต้นไม้ พวกกล้วยพวกต้นไม้ครับพี่น้องท่วมบ่เหลือเลย ป๊าดโธ่ มาคักมาแน่ที่พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ มื้อเช้าบ่ปานนี้ มามื้อนี้มาคักมาแน่แท้พี่น้องติล่ะ บ่โธ่ ทางปุ่นเพิ่นปล่อยลงมาเด้ครับพี่น้องที่ทางปุ่นที่เป็นน้ำขุ่นๆไหลลงมานี่แม่นเบิดเลยนี่ ติล่ะมื้อเช้าบ่หลายพี่น้องมาเบิ่งแหน่บัดนี้ ป๊าดน้ำออกแกงครับพี่น้องเอ้ย ท่วมเบิดเลยหัวสวน หัวย่างเลย คักอีหลีพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ป๊าดโธ่ พุ่นน่ะ มื้อเช้าบ่ทันเต็มครับพี่น้องบ่อปลาบางทีบานล้นไปเบิดเลยพุ่น ไปเบิดเลยพี่น้องผม เบิ่งแหน่ เออมาเบิดเลยบัดนี้ มื้อเช้าพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำบ่ทันหลายเด้มาบัดนี้ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เบิ่งบ่ได้เลยในสวน ท่วมคักท่วมแหน่พี่น้องเอ้ย นะ เบิดบ่ยั่งพี่น้องของในหัวในสวนปลูกไว้ น้ำท่วมน้ำขังติล่ะพี่น้อง เออโธ่ น้ำไหลมาจากข้างบนพุ่น พุ่นบ้านหลังพุ่นเพิ่น ปล่อยน้ำลงมา ธรรมดาสวนพ่ออุบลมันบ่ได้ขังปานนี้ พุ่นเพิ่นปล่อยน้ำไหลลงมาพุ่นน่ะ คลองน้ำไหลลงมา โอ้ย คักคักพี่น้องเอ้ยท่วมคักท่วมแน่บาดนี้ ธรรมดาคันน้ำอยู่ในนี่มันก็บ่ปานใดครับพี่น้อง ที่เพิ่นสูงกว่าแต่แล้วอยู่นี่มันที่มันถมบ่ได้ครับพี่น้องผมก็เลยเป็นแบบนี้ ปลูกหยังบ่ได้เลย ท่วมคักท่วมแน่ เบิดเลย บ้านนี้คันล้นมันก็ลงไปหน้าพุ่นเพิ่นพุ่นล่ะครับพี่น้องพุ่นหน้าเพิ่นทางพุ่น มันก็สิเอ่อลงไปพุ่นล้นลงไปพุ่นแล้วครับพี่น้องผม ล้นข้ามลงไปพุ่นล่ะ ตกแฮงอีหลีเลยครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ป๊าดโธ่ตกแฮงคักแฮงแน่ เทิงลมเทิงฝน นี่มืดมัวมันตกมาอีกบ่จักผู้พุ่น ท้องฟ้ายังเป็นยางอยู่ยังบ่ทันแจ้งทันสว่างออกอยู่ เพิ่นว่าสิตกไปฮอดวันที่เก้าที่สิบพุ่นครับพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมันสิมีหม้องอยู่บ่นี่ ฮั้วสวนมันต้นไม้สิบ่ตายเบิดบ่ครับพี่น้องผม จั่งซี้ล่ะไปย่างไปเบิ่งทางพุ่น ทางที่เอา ใบไม้ไว้พุ่นเป็นจั่งใดพวกเนี้ยกล้วยต้นนี้กำลังสิพ้นจากน้ำท่วมอีกแล้ว ป๊าดโธ่ คักอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะเออมาเบิดตลอด ถ้าเพิ่นบ่ปล่อยน้ำลงมาก็บ่เท่าใดครับพี่น้องเพิ่นปล่อยน้ำลงมาใส่ พี่ท่วมมาเบิดเลย ต้นกระท้อน ธรรมดามันก็ท่วมอยู่มันก็ท่วมมาหลายปานนี้ทุกปีก็ได้ เนี่ย มันก็จะล้นลงไปหน้าเพิ่นพุ่นล่ะครับพี่น้องผมล้นลงไปตรงหน้าเพิ่นพุ่น เป็นช่องลงไปพุ่น ตรงนี้พี่น้องเบิดเลยบ่ยัง มันปลูกของบ่ได้เลยแล้วครับพี่น้องทั้งพี่เบิ่งเนี่ย ป๊าดโธ่ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะมันก็จะไหลมานี่แหละครับพี่น้องผมนี่ลงไปนี่นี่ไปหน้าเพิ่นพอดีลงนี่นี่เต็มเบิดพี่น้องน้ำ พุ่นน่ะน้ำลงกันหน้าเพิ่นเพิ่มเพิ่มอยู่พุ่น น้ำจากที่สูงลงมาที่ต่ำคือเพิ่นว่านั่นล่ะพุ่นน่ะลงไปพุ่นพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่กันหน้าก็คือสิเต็มคือกันครับพี่น้องผม น้ำโรงเรียนไหลลง เพิ่นสิตกจากมือบูพี่น้องเอ้ยแต่ตกถึงวันฮอดที่เก้าที่สิบก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่ได้เลยละสวน อ่ะมื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับพี่น้องผม ก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนอีกครั้งหนึ่งครับผมช่วงแลงๆก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ละขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมเป็นกำลังใจให้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีสุขุสุขคนครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ